อาหารมันกันไหมอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะให้หอมไงคะ
วันนี้วันพิเศษครับ
มีกระเทียมแล้วก็ olive oil
เข้ากับบรรยากาศหนาวๆ ได้ฉันอาหารร้อนๆ มีเนื้อย่าง มีตับย่าง วันนี้มีคุณ
มีลูกชิ้นนะคะ มีลูกชิ้นด้วย
มีลูกชิ้นด้วย มีคุณโยมหลายท่านมาเลี้ยงเพลถวายพระ
อันนี้เราจานมาใส่แล้ว
หิมะกำลังโปรยปราย
ไม่ไม่ ไม่แล้วเนี่ย
บรรยากาศ ภาคสองต่อจากเมื่อวาน เมื่อวานลมแรง หิมะน้อยไปหน่อย
หิมะน้อยก็หน่อย
เออ หิมะมาตกตอนเช้า บรรยากาศ ปลิวสวย เป็นฟรุยนุ่น นนเป็นโบสถ์เป็นต้นไม้ บรรยากาศหน้า หน้าบ้านหน้ากุฏิ มาโปรย ปลิวสวย หิมะโปรยปลาย บรรยากาศหาดูไม่ได้ที่เมืองไทย ต้องมาดูที่ ยุโรปหรือว่าอเมริกาหรือประเทศที่มีหิมะตก ถ้าแถวประเทศไทย เอเชียเราก็จะมีแถวประเทศจีน ที่สูงๆหรือว่าเนปาล อินเดียบางส่วนบางพื้นที่ แต่ที่นี่ที่อเมริกา บรรยากาศก็จะเป็นหิมะโปรยปลายครับ ตอนเช้านี่เป็นภาคสองต่อจากเมื่อวาน ให้ดูกัน ให้บางคนอิจฉาเล่นก็แล้วกัน